สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ BIG NAPAT Viral Story นะครับ แล้วก็
ก็สวัสดีครับผมยินครับ
สวัสดีครับผมวอลครับ
น้องหยิ่นน้องวอร์นะครับผมโอ้โหเป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องๆ
ครับ
พี่ได้ตื่นเต้นเลยอย่างที่บอกนะฮะมันมีอยู่ทีนึงพี่บินไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็มีน้องๆรอกันเต็มสนามบินเลยพี่ก็ถามว่าเฮ้ยใครอ่ะ
ใช่
นะครับปรากฏว่าเนี่ยต้องเป็นหยิ่นวอร์สักคนแน่นอนนะตอนนั้นถามน้องๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ข้างหน้านะครับถ้าคุณเห็นภาพนะตัดไปดูที่ภาพที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้น้องๆคือรอหน้าแบบเต็มสตูเลยนะครับฉะนั้นต้องบอกเลยว่าเหนียวแน่นมากๆนะฮะกับด้อมนี้นะครับผม
ครับผม
รู้สึกยังไงกันบ้างที่แบบว่าน้องๆแฟนคลับแบบให้การสนับสนุน
รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าคืออย่างหลายๆงานเนี่ยเราถ้าเกิดเห็นคนเยอะๆแล้วมันคือกำลังใจดีๆเลยครับแล้วเขาก็รู้ในส่วนนั้นเขาก็ตั้งใจจะมาให้กำลังใจเราโดยเฉพาะก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เหมือนเป็นครอบครัวแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งสนุกทุกครั้งที่เขามาหา
อืมอืม ครับครับ อืมอืม อืมครับน้องหยินนะฮะน้องหยิน
ต้องก็อย่างที่พูดเลยครับคือทุกงานแหละครับที่เรียกว่าเป็นงานเปิดแล้วกัน
ครับผม
ก็จะได้นี่แหละพี่ๆน้องๆแฟนคลับเขาก็จะมาหาเรามาให้กำลังใจเราเราก็จะกล้าเล่นกล้าคุยเหมือนคนของเราเยอะเขาก็เพิ่มกำลังใจให้เราเขาก็ support เราเราก็จะสนุกไปกับงานแต่ถ้า
อืม
ในทางกลับกันถ้าสมมติว่าไม่มาเลยเราก็จะประมาท
อ๋อ
หรืออะไรเงี้ยซึ่งเพราะงั้นนั่นแหละเขาก็มาเอากำลังใจจากเราเราก็ได้จากเขาเช่นกันก็
ครับผม อืม
win-win ทั้งคู่
อืมคือไม่น่าเป็นไปได้ที่จะไม่มาเลย <laughs> ระดับนี้นะครับคือแบบพี่เห็นแล้วแบบดีใจคือรู้สึกว่าแบบเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับแบบ
ครับผม
น้องๆแฟนคลับอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องพูดในแง่ผลงานบ้างเนาะเพราะว่าผลงานตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องใหม่ที่เป็นซีรีส์ที่แบบว่าเรียกได้ว่าแบบตอนนี้คือเป็นกระแสเลยนะฮะก็คือเรื่อง Jack and Joker ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ชื่อเต็มมันคือ Jack and Joker You Steal My Heart ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีที่พี่อ่านถูกป่ะ
อืม
ต้องครับถูกต้องถูกต้องเป๊ะเลย
ถูกครับถูก
แล้วมันมีความแบบแอคชั่นด้วยใช่ไหมมีความแบบว่านักทวงหนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะอยากให้เล่าเรื่องย่อๆหน่อยแบบว่าคร่าวๆว่ามันเป็น
ครับ
feel ประมาณไหนนะ
อืมโอเคครับได้ก็
อืม
จริงๆเรื่องก็ตามชื่อเลยครับเป็นเนื้อเรื่องของแจ็คกับโจ๊กเกอร์ซึ่งเปิดมาตอนแรกเนี่ยเราก็จะเล่าเรื่องของเส้นเรื่องของสองตัวละคร
อืม ครับ
ที่ตัวละครหนึ่งฐานะเพียบพร้อมแต่ว่าขาดความอบอุ่น
อืม
ย่อๆนะย่อๆไม่ได้รับความรักจากครอบครัวขนาดนั้นกลายเป็นครอบครัวหนึ่งที่ค่อนข้างจนแต่ก็ได้รับความสนับสนุนจากครอบครัวแล้วเขาก็เติบโตไปคนละเส้นทางคนก็เก่งขโมยคนก็เก่งกีฬา
อืมอืม อืม อื
ใช่แล้วก็บังเอิญว่ามาเจอกันแล้วก็สนิทกันเพราะว่าในวันแย่ๆของแต่ทั้งคู่เนี่ย
ม อืม
ก็บังเอิญมาเจอกัน
อืม
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กันแล้วคนอีกก็บังเอิญจบวันนั้นก็เหมือนจะจบไปเหมือนคนทั่วไปที่เหมือนจะเจอกันตามข้างทางแล้วก็ happy ใน day นั้น
อืมอืม
day ถัดไปก็บังเอิญไปเจอกันคนหนึงก็ไปอยากทำตามความฝันก็ไปกู้จะเปิดธนาคารแล้วก็ได้คนหนึ่งที่กำลังจะไปปล้นพอดี
อืม อืม อืม
ก็เลยทีนี้เราก็เลยเป็นปมให้สองตัวละครเริ่มผูกมัดกันแล้วเพราะว่าเงินที่ปล้นมามันไม่ถูกต้อง
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ตัวหนึ่งต้องมีใครสักคนหนึ่งติดคุกเพราะว่ามันเป็นเงินผิดกฎหมาย
อ๋อเนี่ยสีเทาใช่ไหมอืม
แล้วก็เลยใช่มันก็เลยเกลียดกันแล้วสุดท้ายก็เป็นทางเนี่ยแหละ ทางโจ๊กที่ยอมเข้าคุกแต่แจ็คก็เลยต้องเดินทางมืดเองเพราะต้องใช้หนี้ก็กลายเป็นนักทวงหนี้
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกสุดท้ายก็มาเจอกันก็เลยเป็นเรื่องวุ่นๆของแจ็คโจ๊กก็เลยมี story หลายอย่างที่ต้องไปทำภารกิจไปนู่นไปนี่เหตุเกิดจากการแค่
อืม
ทำผิดพลาดอะไรสักอย่างเดียวเรื่องก็เลยวุ่นวายอย่าง
อืม
สอง E สามสองสาม EP เองครับ
เอ้ย
ก็คือ
อ๋อโอเคภาพรวมเนาะภาพรวมอืมอืม
ปมใช่ปมเรื่องมันคือการแบบเราอะรู้สึกอยากให้เขาออกมาจากจุดที่มันไม่ดีเพราะว่าเราก็รู้ว่าทางตรงนี้มันไม่ดีแล้วเราก็จะทำยังไงที่จะไถ่โทษเขาให้ได้แล้วก็ช่วยเขาออกมาได้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจต่าง
อืมอืมอืม อืม อืมครับผมแล้วแบบเนื่องจากว่าพวกเราสองคนเนี่ยร่วมงานกันมาสักพักแล้วเนาะแบบพอมาถึงเรื่องนี้เนี่ยวิธีการเตรียมตัวหรือว่าอะไรต่างๆการเข้าถึงบทอะไรเงี้ยในแต่ละคนเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ๆอืม
ผมว่านี่ขึ้นอยู่กับคนเลยครับขึ้นอยู่กับ
อืม อืม
skill ของแต่ละคนเลยว่า
อืมอืมอืม
เรา sync กับมันเรา work กับวิธีไหนแต่ละคนก็จะเก็บใช้ประสบการณ์ที่มีกันนั่นแหละในการทำผมเชื่อว่าวิธีของพี่วอวิธีของผมก็คนละแบบ
อืม
เรา
อืม
มันกลายเป็นว่าเครื่องมือที่เรามีเราถนัดแบบไหนเราก็ไปเอาแบบนั้นมา
อ่า
ถึงแม้ว่าเราจะไปเรียนในคลาสเดียวกันก็ตามแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็อาจจะได้ไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่งนั่นแหละอยู่ที่ไหวพริบตัวเองความถนัดความรู้สึกอะไร
อืม
แต่ว่านั่นแหละผมเชื่อว่าทุกคนทำงานหนักไปกับมัน
อืมอืมอืมแล้ววอครับวอเป็นยังไงบ้างการเข้าถึงบทของเรา
ใช่มันเป็นเรื่องปัจเจกมากๆในการที่เราก็เรียนมาแล้วนะครับรู้วิธีว่า
อืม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 
แบบเนี้ยมันก็เป็นการเข้าใจบทเข้าใจตัวละครอีกวิธีหนึ่งก็เป็นการเข้าถึงตัวละครเหมือนกันอยู่ที่ว่าการปรับใช้มันไม่มีทางไหน
อืมอืม อืม
work ทางเดียว
อืมอืม
บางอย่างเราก็ต้องใช้อีกศาสตร์หนึ่งบางอย่างเราต้องใช้อีกศาสตร์หนึ่งซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนแล้วก็ตัวผมเองด้วยใช้ทุกประสบการณ์ที่มี
อืมอืม
adapt เข้ากับสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ต้องเจอตลอดแล้วมันไม่ใช่แค่วิชาที่เราเรียนจบมาวิธีเดียวเราดึงประสบการณ์จากที่เราไม่ได้เรียนมาด้วยที่เจอในธรรมชาติที่เราเจอในสังคมอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม
อย่างตัวผมเนี่ยคือ
ครับ
character มันต้องปลอมเป็นหลายๆตัวละคร เราก็ต้องรื้อกลับไปอะว่าเราเคยเจอคนประเภทนี้ในสังคมในชีวิตเรามากแค่ไหนแล้วเราจำรายละเอียดมาได้แค่ไหนแล้วเราก็ต้องมาปรับใช้กับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่คือร่างกายเราคือประสบการณ์เราคือ
อืมอืม อืม
ลักษณะของเราครับก็ต้องใช้หลายศาสตร์ที่เรียนมาแล้วก็ไม่ได้เรียนมาด้วย
อืม อืมชอบช่วงไหนที่สุดในการถ่ายทำของเรื่องเนี้ยเออ part ไหนอะไรเงี้ยเช่น part action หรือว่า part แบบยังไงอะ part ดราม่าหรือว่า part หรือพูดถึง scene นั้นๆก็ได้นะอะไรเงี้ยเออ scene ที่ชอบหรืออะไรเงี้ย
เชื่อไหมผมว่าเป็นคำถามที่ตอบยากมาก
อืม อืมนั่นดีนั่นดี
feel เหมือนกับชอบกินอะไร
เออ
ซึ่งแบบในจริงคนเราชอบอาหารได้หลายรูปแบบเพราะว่ารสชาติกับกลิ่นอายมันคนละแบบ
<laughs> เออเออเออ จริงจริง อืมอืม
ซึ่งผม เลือกไม่ได้จริงผมชอบแทบทั้งหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือเรื่องเนี้ยคือมันครบรส เราเหมือนเราแค่ต้องตั้งชื่อแหละว่ามันคือ action comedy แต่จริงๆแล้วดราม่าก็ไม่ได้น้อยไปกว่า
อืม
comedy เลย
อืมอืม
แบบหรือว่า scene อื่นๆ ผมรู้สึกว่า มันไปสุดในทุกอารมณ์จริงๆ
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นผมสนุกไปกับมันทั้งหมดเลยถ้าเกิดให้เลือกสักหนึ่งอย่างเลือกยากมาก
อืมอืมอืม
ขอเลือกทั้งหมดเลยครับ
ได้เลยครับผมพี่หยินได้เลยครับจัดให้ <laughs> แล้ววอฮะวอ
โดยส่วนตัวถ้าเกิดชอบซีนที่ถ่ายทำซีนไหนแบบระหว่างถ่ายทำเอาจริงๆผมเป็นคนที่
อืม
ไม่ชอบขั้นตอนกระบวนการถ่าย
อืมอืมอืม
มากๆเลยเพราะว่าแต่ว่าชอบในความที่ผลลัพธ์มันเสร็จแล้วแล้วมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราต้องแบบว่าต้องอดทนกับการทำนี้เพราะว่าบางซีนอะ
อืม
เราไม่อยากประสบอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเราต้องเข้าไปในซีนต้องเข้าไปใน
อืม
character ตัวนั้นอย่างเช่นเสียใจก็ไม่เชื่อเลยไม่มีใครอยากต้องเสียใจ
อืมอืม
แต่ในซีนมันก็ต้องทำอย่างนั้นซึ่งมัน ผมคิดว่านั่นแหละสุดทุกทางอย่างเช่นแอคชั่นมันก็สุดซีนดราม่าซีนที่มันเล่นกับอารมณ์
อืม
ก็สุดมากๆเหมือนกัน อาจจะมีชอบที่ซีนตลกซีนที่ไม่เครียดอะที่เข้าไปแล้วมันสนุกก็สนุกเป็นซีนที่เราอยากเล่นไปเรื่อยๆเราไม่ได้อยากออกเราไม่ได้อยากต้อง
อืม เออเออ
cut อะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าซีนที่
อ่า
ไม่มีความสุขก็ต้องบอกว่าไม่ได้ชอบแต่ว่าทำไปสุดจริงๆครับ
อืมมีซีนแบบว่าพวกซีนตลกเนี้ยมีความ improvise ในกองไหมหรือว่าส่วนใหญ่จะหน้าคลิปต้องเป็นตามสคริปต์
บางทีก็ไปเรื่อยครับแต่ว่าก็อยู่ในกรอบของเส้นเรื่องที่ dialogue เขากำหนดไว้อย่างเช่น
เหรอ อืม อืมอืมอืม
บางตัวละครนะครับที่เขาเจนแล้วเขาเข้าใจ
อืม
character ตัวนั้นอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะมีมุกที่แบบสอดใส่เข้ามา
อืม
จนเราแบบไม่ทันตั้งตัวบางที
อืม
ก็หลุดขำไป
อืม
ในซีนก็มี
แต่มันก็อาจจะธรรมชาติอะเนาะแบบด้วยความที่ว่าแบบเราเป็นแบบ feel ประมาณอะไรอย่างนี้แล้วเห็นในแบบตัวซีรีส์เนาะมันก็จะมี
อ่า ใช่ครับ
location ที่น่าสนใจอย่างเช่นไม่แน่ใจว่าแฟลตดินแดงนะครับหรือว่าเป็น
ไม่
location ไหนที่มัน
ไม่ใช่แฟลตดินแดง
มันคล้ายๆเลยอะแต่มันคือที่ไหนอะครับ
อ่า
มันคือแฟลตที่บางนา
บางนา
บางนาใช่ไหมเนี่ยหน้าตาคล้ายเลยเออเออแล้วเวลาเราต้องเข้าไปอยู่ใน location เหล่านั้นอะไรเงี้ยเราต้องมันจะช่วยทำให้เราแบบเหมือนมีสมาธิเข้าอยู่ใน scene มากขึ้นอะไรเงี้ยไหม
มันแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่า
อืม
ต้องพูดอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเล่าความแตกต่างอะ
อืมอืม
ผมมันเป็นคนที่ไม่ชอบการเวิร์กช็อปเลย
อ่า
แต่ว่าพอไปแล้วกลับมาผมจะรู้สึกขอบคุณการเวิร์กช็อปทุกครั้ง เพราะว่าเวิร์กช็อปแต่ละทีเราเข้าไปในห้องขาวๆที่เราไม่ได้บรรยากาศเราไม่ได้อะไรแล้ว
อืม
feel มันไม่ได้อะมันไปเล่นอะเราไปเล่นตามบทแล้วผมรู้สึกว่า
เออจริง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 
feel มันไม่ถึงอะแล้ว
อืมอืม
เรากลัวว่าคนจะมาตัดสินว่าไอ้นี่แสดงไม่ดีนี่หว่าแต่ว่า feeling ตัวเราไม่ได้
เออ
แต่ว่าพอไปถึงหน้า scene จริงๆนี่คือความแตกต่างครับพอเป็นสถานที่จริงอ่ะ กลิ่น ภาพ ทุกอย่างมันคือของจริงที่ใกล้เคียงกับตัวเนื้อเรื่องที่มันใกล้มาหมดแล้วพอเราเข้า character เราจะยิ่ง โอ้ประสาทสัมผัสเราทั้งหมดเราจะรับรู้หมดเลยซึ่งนั่นแหละมันอินกับการแสดงกว่าเยอะเลย
อืมอืมอืม โอ้โหเหมือนฟังแล้วสุดยอดเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันต้องเข้าไปอยู่ที่นั่นจริงๆอะเนาะเพราะว่าการเป็นแบบนักแสดงเราจะจมมันได้เพราะว่ามันต้องมี element รอบตัวเราที่ช่วยส่งให้เราอะไรเงี้ยทีนี้อีกอย่างหนึงที่มันจะช่วยส่งได้ก็คือมีเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆแก๊งนักแสดงด้วยกันกับรุ่นใหญ่
อือฮึ
ผมเห็นแบบมีนักแสดงรุ่นใหญ่อยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยวิธีร่วมงานอะไรเงี้ยทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างไหมฮะจาก
ได้เรียนรู้ครับแล้วเราก็ได้เรียนรู้ความ
อืมอืม
work ของการแสดงหลายๆอย่างคืออย่างผมถ้าเกิดไม่ได้เทียบเรื่องเนี้ยผมมีโอกาสได้เล่นละครกับอาดวงดาว
อืมอืม อืมอ๋อเนี่ยอาดวงดาวโอเคอืม
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้นะ
ครับครับ
แล้ววิธีการเล่นนะครับคือเขาเป็นสายละครวิธีอารมณ์ในการพูดมันจะคนละแบบที่เราใช้อยู่
อืมอืม
เราจะใช้การสื่อสารแบบเนี้ยเราจะไม่ได้ ใหญ่ขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าในทางกลับกันพอภาพมันออกมา การทำแบบนั้นนะมัน work นะ
เออเออ
มันส่งความรู้สึกให้คนดูได้มากกว่าการพูดคุยกันปกติที่เราทำผมก็ได้เรียนรู้แหละ ถ้าเกิดเป็นผมผมจะแบบเอ้ยเขินๆไม่กล้าทำมันอาจจะดูเว่อร์ๆไปแต่ว่าจริงๆในทางผลลัพธ์อ่ะมันออกมาดีกว่า
อืม
ที่เรากังวลเยอะเลยซึ่งเราก็
อืมอืม
take บางอย่างประสบการณ์มันออกมาได้
อืมอืม
การตรงนี้
ผมนี่น่าสนใจมากแล้วน้องวออ่ะโอ้โหน้องวอนี่คือพี่เพิ่งดูงานเรามาสดๆร้อนๆเหมือนกันซึ่งแบบประทับใจมากๆเหมือนกัน นะน้องหญิงน้องวอเลยแต่ว่าแบบน้องวอนี่คือแบบเพิ่งเห็นในหนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเอองั้นพอมาถึงซีรีส์กับหนังเออมันต่างกันไหมในการแบบเล่นแสดงในเรื่องซีรีส์กับแสดงในหนังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ ต่างกันต่างกันโดยวิธีการเล่นวิธีการถ่ายก็ต่างกันครับโดยที่ว่าหนังเนี่ยเขาจะถ่าย
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
โฟกัสทุกซีนวันวันหนึ่งถ่ายได้แค่สี่ห้าซีนนะติดกับซีรีส์ที่ต้องทำเก็บซีนให้ได้มากที่สุดต่อวันเพราะว่าระยะเวลามันนานกว่าแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยซีรีส์ต้องชัดไปเลยแต่ว่าหนังมันจะเน้น
อืมอืม อืมอืม อืม
feel มากกว่าแล้วก็
อื ม
นั่นแหละความ mood feel มันต่างกันมากคือหนังเราเล่นยังไงให้น้อยแต่รู้สึกเยอะแต่ว่าซีรีส์เนี่ยต้องเล่นให้ชัด
อ่า
ให้ชัดเจนเวลาคนดูเพราะว่าขนาดจอมันก็ต่างกันเลยครับเวลาซีรีส์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะดูในโทรศัพท์ดูในหันปุ๊บกลับมาเขาก็ยังต้องเข้าใจ
อืม ต้องดึงความสนใจให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ต้องแบบไปรีดผ้ากลับเข้ามาก็ต้องดูรู้เรื่องแต่ว่าในหนังเนี่ยถ้าเกิดเราแบบวอกแวกนิดเดียวมันจะไปเลยเพราะว่าระยะเวลามันต่างกันด้วยแล้วก็จอมันก็
อ่า อืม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  อืม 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 อ่าเพราะว่าอันนั้นมันถ้าเป็นหนังมันต้องปิดไฟดูในโรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะในคนเราแพลตฟอร์มกันนะเนาะอืมแต่ว่าอันนี้นะครับแพลตฟอร์มอยู่ในสตรีมมิ่งอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนถ้าจะต้องไปดูอ่ะที่ไหน
ใช่ใช่ครับ
โอ
ที่ไหน้
ย
นี่ขายกันหน่อย
ตัวต้องว่างเลยคร
ไม่ต้องขายเยอะนะฮะนี่เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ
นี่เลยครับเรียนเชิญ
เออ อ่า
แบบเวอร์ชันเต็มที่ไอชีนะครับ
เวอร์ชันเต็มที่ไอชีเนาะแล้วก็ตัวเวอร์ชันปกติก็จะอยู่ที่ช่อง3 ใช่ไหม
ครับ ผม ช่อง 3ใช่ครับ
มัน on air ประมาณวันไหนบ้างตอนนี้มัน on ไป5ตอนแล้วป่ะหรือว่า on ไป
on ไป5ตอนครับอีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะ
ใช่ครับ
on ตอนที่6แล้วแต่ว่าซีรีส์เราเนี่ยจะ
อืม
on ทุกวันจันทร์
อ่าโอเค
ครับผมถ้าทางช่อง3ก็จะ 4 ทุ่มครึ่ง
ครับผมโอเค
ครับผมถ้าเป็นทางiQIYI ก็จะ5 ทุ่มตรง
อืมโอเคครับผมแหมวันนี้สนุกมากเลยนะฮะแต่ว่าเวลาเราก็จำกัดเนาะฉะนั้นเนี่ยเราให้น้องๆฝากอะไรถึงผู้ชมหน่อยหรือว่าคนที่ยังไม่เคยชมเรื่องนี้เลยนะฮะอาจจะฝากให้เขาไปติดตามหน่อยทำไมถึงต้องไปดูเรื่องนี้ฮะ
ครับผมก็ผมอยากแนะนำอย่างนี้กันคือเรื่องนี้ จริงๆแล้วเราสามารถเป็นผู้ชมได้หลายแบบ
อืม
หนึ่งเลยเราอยากดูผ่อนคลายจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นได้
ครับ
แต่ว่าด้วยตัวที่เนื้อเรื่องมันเข้มข้นน่ะเราจะดูแบบไม่คิดอะไรก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดดูเผินๆเอาสนุกอะผมมั่นใจว่ามันสนุก กับสองแล้วกันเราอยากเป็นผู้ชมที่อยากจะเจาะลึกในเรื่องของปมตัวละครเรื่องของบทเรื่องของอะไรเงี้ยก็ทำได้เช่นกันเพราะว่า
อืม
มันก็มีใส่ไปในนั้น
อืม
อยู่แล้วการเสียดสีสังคมเอ่ยการ สอดแทรกความรู้ต่างๆเรื่องการกระทำเรื่องเพศเรื่องอะไรเงี้ย มันชัดไปหมดเลยก็ สนุกแน่นอนครับนอกจากบู๊นอกจาก comedy นอกจากอะไรก็คือมันครบรสอย่างที่ผมพูดจริงๆลองดูแค่
อืม
EP 1ก่อนก็ได้แบบ ไม่รู้สึกว่าเวลาหมดไปแล้วหรอจบตอนไปแล้วหรอเนี่ยคือแบบ
นอกจากนี้ก็คือดูความเดาทางไม่ได้ของซีรีส์ดีกว่าครับ
เออชอบคำนี้ชอบคำนี้อืมอืม
ผมเชื่อว่า คุณจะเดาทางแบบ ไม่ออก 100% แน่ๆว่ามันจะมาแนวไหนหรือว่ามันไปขนาดนี้เลยเหรอครับใช่แล้วยิ่งหลังจาก EP 5 ไปผมเชื่อว่ากราฟความเข้มข้นเนี่ยมันสูงขึ้นมากจริงๆครับขนาด1
อื ม
ถึง 5เนี่ยคนยังแบบ
ควรจะคอมเมนต์กันเลยใช่ไหม
ทำขนาดนี้เลยเหรอ
เออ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 
คุณ ไปขนาดนี้เลยเหรอคือว้าวซีรีส์มันบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม
ก็เป็นมิติใหม่แล้วก็ครบรสจริงๆครับอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูครับ Jack and Joker
ครับผม น่าสนใจมากจริงนะฮะกับ Jack and Joker นะครับผมโหเรื่องนี้นี่คือเรียกได้ว่าแบบแค่ฟังเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีอะไรให้สำรวจอีกเยอะมากเนาะทั้งในฝั่งการแสดงทั้งในฝั่งของเรื่องราวแล้วก็เรื่องของแบบว่าการเล่นประเด็นทางสังคมต่างๆอะไรเงี้ยเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ดูเอาสนุกอย่างเดียวหรือว่าเอาดูเอาแบบความ romance หรือว่าความจิ้นอย่างเดียวแต่ว่ามันคือซีรีส์หนึ่งเรื่องที่มีคุณค่ามากๆนะฮะที่จะทำให้เราได้ข้อคิดหลายอย่างหลังจากดูนะครับผมฉะนั้นก็ไปดูกันเยอะๆนะจ้าทุกคนวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ
ับ